คุณต้องการซื้อของเต็มวงเงินที่มีค่าหลายพันบาทในวันเดียวคนละครึ่งพลัสสามารถทำได้เท่านั้นคนละครึ่งพลัสจะได้รับ 2000 ถึง 2,400 บาทซื้อของเต็มวงเงินที่เดียวได้หรือเปล่าคุณสามารถใช้สิทธิ์รวมกับรัฐบาลในวันเดียวทีเดียววงเงินก้อนเดียวได้หรือเปล่าคำตอบคือไม่ได้คนละครึ่งพลัสจะได้รับสิทธิ์ 2000 ถึง 2,400 บาทแต่จะต้องใช้จ่ายเป็นการร่วมจ่ายระหว่างรัฐบาลและประชาชนในสัดส่วน 50-50 คือประชาชนทั่วไปรัฐบาลช่วย 2,000 บาทประชาชนจ่าย 2,000 บาทรวมเป็นวงเงินสูงสุด 4,000 บาทส่วนกลุ่มเสียภาษีรัฐบาลจ่าย 2,400 บาทประชาชนจ่ายอีก 2,400 บาทรวมเป็น 4,800 บาททั้งนี้คนละครึ่งพลัสจะได้รับสิทธิ์ 2000 ถึง 2,400 บาทแต่จะต้องใช้จ่ายเป็นการร่วมจ่ายระหว่างรัฐบาลและประชาชนในสัดส่วน 50-50 คือประชาชนทั่วไปรัฐบาลช่วย 2,000 บาทประชาชนจ่าย 2,000 บาทรวมเป็นวงเงินสูงสุด 4,000 บาทส่วนกลุ่มเสียภาษีรัฐบาลจ่าย 2,400 บาทประชาชนจ่ายอีก 2,400 บาทรวมเป็น 4,800 บาททั้งนี้คนละครึ่งพลัสจะได้รับสิทธิ์ 2000 ถึง 2,400 บาทแต่จะต้องใช้จ่ายเป็นการร่วมจ่ายระหว่างรัฐบาลและประชาชนในสัดส่วน 50-50 คือประชาชนทั่วไปรัฐบาลช่วย 2,000 บาทประชาชนจ่าย 2,000 บาทรวมเป็นวงเงินสูงสุด 4,000 บาทส่วนกลุ่มเสียภาษีรัฐบาลจ่าย 2,400 บาทประชาชนจ่ายอีก 2,400 บาทรวมเป็น 4,800 บาททั้งนี้คนละครึ่งพลัสจะได้รับสิทธิ์ 2000 ถึง 2,400 บาทแต่จะต้องใช้จ่ายเป็นการร่วมจ่ายระหว่างรัฐบาลและประชาชนในสัดส่วน 50-50 คือประชาชนทั่วไปรัฐบาลช่วย 2,000 บาทประชาชนจ่าย 2,000 บาทรวมเป็นวงเงินสูงสุด 4,000 บาทส่วนกลุ่มเสียภาษีรัฐบาลจ่าย 2,400 บาทประชาชนจ่ายอีก 2,400 บาทรวมเป็น 4,800 บาททั้งนี้คนละครึ่งพลัสจะได้รับสิทธิ์ 2000 ถึง 2,400 บาทแต่จะต้องใช้จ่าย เป็นการร่วมจ่ายระหว่างรัฐบาลและประชาชนในสัดส่วน 50-50 คือประชาชนทั่วไปรัฐบาลช่วย 2,000 บาทประชาชนจ่าย 2,000 บาทรวมเป็นวงเงินสูงสุด 4,000 บาทส่วนกลุ่มเสียภาษีรัฐบาลจ่าย 2,400 บาทประชาชนจ่ายอีก 2,400 บาทรวมเป็น 4,800 บาททั้งนี้คนละครึ่งพลัสจะได้รับสิทธิ์ 2000 ถึง 2,400 บาทแต่จะต้องใช้จ่ายเป็นการร่วมจ่ายระหว่างรัฐบาลและประชาชนในสัดส่วน 50-50 คือประชาชนทั่วไปรัฐบาลช่วย 2,000 บาทประชาชนจ่าย 2,000 บาทรวมเป็นวงเงินสูงสุด 4,000 บาทส่วนกลุ่มเสียภาษีรัฐบาลจ่าย 2,400 บาทประชาชนจ่ายอีก 2,400 บาทรวมเป็น 4,800 บาททั้งนี้คนละครึ่งพลัสจะได้รับสิทธิ์ 2000 ถึง 2,400 บาทแต่จะต้องใช้จ่ายเป็นการร่วมจ่ายระหว่างรัฐบาลและประชาชนในสัดส่วน 50-50 คือประชาชนทั่วไปรัฐบาลช่วย 2,000 บาทประชาชนจ่าย 2,000 บาทรวมเป็นวงเงินสูงสุด 4,000 บาทส่วนกลุ่มเสียภาษีรัฐบาลจ่าย 2,400 บาทประชาชนจ่ายอีก 2,400 บาทรวมเป็น 4,800 บาททั้งนี้คนละครึ่งพลัสจะได้รับสิทธิ์ 2000 ถึง 2,400 บาทแต่จะต้องใช้จ่ายเป็นการร่วมจ่ายระหว่างรัฐบาลและประชาชนในสัดส่วน 50-50 คือประชาชนทั่วไปรัฐบาลช่วย 2,000 บาทประชาชนจ่าย 2,000 บาท รวมเป็นวงเงินสูงสุด 4,000 บาท ส่วนกลุ่มเสียภาษีรัฐบาลจ่าย 2,400 บาท ประชาชนจ่ายอีก 2,400 บาท รวมเป็น 4,800 บาท ทั้งนี้คนละครึ่งพลัสจะได้รับสิทธิ์ 2000 ถึง 2,400 บาท แต่จะต้องใช้จ่ายเป็นการร่วมจ่ายระหว่างรัฐบาลและประชาชนในสัดส่วน 50 50 คือประชาชนทั่วไปรัฐบาลช่วย 2,000 บาท ประชาชนจ่าย 2,000 บาท รวมเป็นวงเงินสูงสุด 4,000 บาท ส่วนกลุ่มเสียภาษีรัฐบาลจ่าย 2,400 บาท ประชาชนจ่ายอีก 2,400 บาท รวมเป็น 4,800 บาท ทั้งนี้คนละครึ่งพลัสจะได้รับสิทธิ์ 2000 ถึง 2,400 บาท แต่จะต้องใช้จ่ายเป็นการร่วมจ่ายระหว่างรัฐบาล และประชาชนในสัดส่วน 50-50 คือประชาชนทั่วไปรัฐบาลช่วย 2,000 บาท ประชาชนจ่าย 2,000 บาท รวมเป็นวงเงินสูงสุด 4,000 บาท ส่วนกลุ่มเสียภาษีรัฐบาลจ่าย 2,400 บาท ประชาชนจ่ายอีก 2,400 บาท รวมเป็น 4,800 บาท ทั้งนี้คนละครึ่งพลัสจะได้รับสิทธิ์ 2000 ถึง 2,400 บาท แต่จะต้องใช้จ่ายเป็นการร่วมจ่ายระหว่างรัฐบาลและประชาชนในสัดส่วน 50-50 คือประชาชนทั่วไปรัฐบาลช่วย 2,000 บาท ประชาชนจ่าย 2,000 บาท รวมเป็นวงเงินสูงสุด 4,000 บาท ส่วนกลุ่มเสียภาษีรัฐบาลจ่าย 2,400 บาท ประชาชนจ่ายอีก 2,400 บาท รวมเป็น 4,800 บาท เงินนี้คนละครึ่งพลัสจะได้รับสิทธิ์ 2000 ถึง 2,400 บาท แต่จะต้องใช้จ่ายเป็นการร่วมจ่ายระหว่างรัฐบาลและประชาชนในสัดส่วน 50-50 คือประชาชนทั่วไปรัฐบาลช่วย 2,000 บาท ประชาชนจ่าย 2,000 บาท รวมเป็นวงเงินสูงสุด 4,000 บาท ส่วนกลุ่มเสียภาษีรัฐบาลจ่าย 2,400 บาท ประชาชนจ่ายอีก 2,400 บาท รวมเป็น 4,800 บาท ทั้งนี้คนละครึ่งพลัสจะได้รับสิทธิ์ 2000 ถึง 2,400 บาท แต่จะต้องใช้จ่ายเป็นการร่วมจ่ายระหว่างรัฐบาลและประชาชนในสัดส่วน 50-50 คือประชาชนทั่วไปรัฐบาลช่วย 2,000 บาท ประชาชนจ่าย 2,000 บาท รวมเป็นวงเงินสูงสุด 400 0 บาท ส่วนกลุ่มเสียภาษีรัฐบาลจ่าย 2,400 บาท ประชาชนจ่ายอีก 2,400 บาท รวมเป็น 4,800 บาท ทั้งนี้คนละครึ่งพลัสจะได้รับสิทธิ์ 2000 ถึง 2,400 บาท แต่จะต้องใช้จ่ายเป็นการร่วมจ่ายระหะ